ครับนี่คือสภาพห้องที่ ผมปล่อยเช่ามา3 ปีนะครับ ดูในคลิปโทรทัศน์ไม่คิดว่าจะไปเจอกับตัวเองอย่างนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับโทรทัศน์ตอนให้ใหม่เอี่ยมหมดทุกอย่าง เนี่ยครับดูสภาพห้องเลยครับโอ้โห ผมเข้ามานี้รับแทบไม่ได้ อยากจะแชร์เตือนทุกๆคนนะครับ ให้เช่าตอนแรกคิดว่า ในทีวีเป็นคอนเทนต์ สร้างเรื่องขึ้นมา โอ้ my god เจอซะเองเลยครับ คุณลองดูสิครับ รับได้ไหมครับใครมีอะไรแนะนำผม ติชมกันมาได้นะครับดูหลังบ้านนี่ครับ มีไข่นกพิราบอะ สุดยอดนี่ครับคือ เขายังอยู่นะครับเนี่ยเพิ่งย้ายไปเมื่อ 2-3 วันดูที่นอนเขาครับ ทำงานโรงงานนะครับแต่งตัวไปทำงานทุกวัน แต่ดูสภาพสิครับ ครับ ดูสภาพห้องน้ำที่อยู่สิครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับเตือนภัยสังคม นี่ครับ สภาพครับสภาพคนอยู่นะครับเนี่ยสภาพคนอยู่ ไม่รู้ว่าจะยังไงดี ครับสภาพคนอยู่ แล้วเสื้อผ้าอะไรมาจากไหนไม่รู้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ